แกงเด้อ
สำบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ตายอีแม่มึงเตะสะดุดสุดต่อ เตะไหม
ตายเนาะ
อยู่ข้างได้เนาะ จูเฮานี่ทีมงานมานำหลังพี่น้องเอ้ย ทีมงานก่อนนี่จะสิมีไผแหน่
กินกินน้ำมันเบาก่อนจังหน่อย
จะอยากกินหลายๆได้อขอสิบ่อิ่มน้ำนะ หูยสิอาบน้ำแล้วเมื่อยมากก็สิลงลอยน้ำนี่แหละ เออ อันนี้ได้คันดะแมบน้ำแล้วมีแห้งเนี่ยได้เอ่ยเออ มันสิลงแมบน้ำแล้ว เสียงปากยายเงิงชุ่มชิมชุ่มชิมอยู่ มาอยู่บ่มาดอกพี่น้องมาขุดอึง บ่จักโจกจักเสียมจัก ดอนค้อนกระตา
ว้าหลวงกู
ของอยู่ของกิน เห็นอยู่บ่
ไปทางใดอันนี้ไปทางใดอันนี้คือเอาเพื่อนใช่ไหมนะ
ฮะ
วันนี้ไปซื้อนะ โอ้ยมาทางพิษเด้อนี่เด้อ
ไปทางไหนสหาวันนี้
ลมแท้นี่นะ
ทางเลยนะ
ดีมากพี่มันจะ
เริ่มแล้ว
โอ้ย
เอาเสื้อกันลื่น พี่พี่ไปทางปิดต้องมาลื่น
ทางไหน
พี่
ไปพายอย่างอย่างที่วะ
งางก็โลก
คือหมื่นแนวนี้วะ
น้ำไม่ขึ้น
ขึ้นก็คือมาหมื่นแนวนี้ โอ้ยเอาดีเอาอัน เอาดีเอาศพตีนตัวน่ะมา ศพตีนตัวหัดบี้แข็งนะ เอามาผิดอันแล้ว บ่คิดว่าสิสู้ชีวิตปานนี้อยู่ซั่น
ให้ไปใส่กล่องตัวหนึ่ง ลื่นเด้อ ระวังระวังเด้อ
แต่จะโตแล้ว มีไพ่แหน่มานี่ สามชีวิตบ่ หมอจอยก็มาอีกบ่
มาตื่มอีกสี่ ตั้งเจ็ดพี่น้องเลยสบายดี สบายดีแล้วพี่น้อง
อืม
มันยังคู่นะไอ้ที่เราวางซิโตเลย
ฮะ
ไปไม่ใจ ไปไม่ใจ
ในซ้ายในซ้ายอึ่งนะให้เบิ่งแม่เป็นบุญหูบุญตาเนี่ยดู ในใช่นางจอยนะ ไม่ใช่แม่อึ่งนะ ใช่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยพลาดนี่นะ ไม่ใช่
ในกล่องเนี่ย
จะจับยึงมาเบิ่งนู่ แม่ จับยึงมาเบิ่งนู่ จะขี่ตัวบ่จัก ขี่ตัวประชาชนบ่จักนี่ เบิ่งหายาย โอ้ยเราได้ตัวบักไงหนึ่งเด้อ อะไรนี่แหละ อึ่งเผาเด้อ เออ นั่งมึนตาหมอมาอุ้ยอึ่งเผาก็ดิ เออ จกซับกับบ่ตีอ้านางงามกับโผมือดิ
มันไปพี่น้อง น่าสองต่อ
ฮะ
น่าตลอดสองต่อ
มึงคือโหดแท้จ่อย
อ่ามาตรฐานคลิป
เอออาลุยสนะ
บ่ได้ลงได้มีสัญญาณ พัฒนาก่อน
ช่างสิม่วนพี่น้องเอ้ย
ตัวพุทธบอยได้คนตลอดนะ
บ่
อืมนี่ นายคนตลอดนะ ตัวน้อยได้ตลอดนะ
จกทงมือมาให้แน่เอ้ยในของนะ
ต้องทงมือครับ
เอ็งลืมบ่ได้นะมือด้านนะเจ็บ กว่า จิหล่อมันได้จังมาโทษถอขี้ดังบ่ยายคุณ จิหล่อบ้านได้เมืองได้โตจำขี้ดัง ป้าเถอะวันเขาจะลงโต่งพี่น้อง อ้าวพี่น้องพ่ออีเหลือตัวหนึ่งพี่น้องบอกอาจำยังไง บ่ใจได้อึ่งพี่น้อง คุดไปให้เธอมีหมูมีเพื่อนมัน
เออได้ โคตรเลย
ยังยุ่ยยุ่ยยุ่ย
<laughs> จะจบมือก่อน
กูจีรอพ่อเออ
เนี่ยโคตรเลย
เออ
โคตรเลย อืม
ได้สองโตแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
สองตัว
แม่เฒ่าได้ตัวหนึ่งลูกเคยได้ตัวหนึ่ง
สองปากได้อื่น
มานำรางไหน ขุดพี่น้องขุดขุด
ตัวห้าคู่ฟ้า ห้าปูออกเลย
จีรอนำ อะไรจีรอ
ใช่
ไม่ใช่
โอ้เห็นแล้ว หาอะไร
เขาปาก
อ่า
<laughs>
ให้จีรอนะ
จะขุดลงเหลือกแท้
หาจีรอ
อึ่งมันอยู่ตื้นได้
เออกับจีรอนำ
เห็นแล้ว
หาจีรอนะ
น้ำออกหา แล้วกูดาวเลยจะไม่ต้องซื้อ
สามสี่คุยสิ
<laughs> เลยควายหนึ่ง
เออนี่แม่งจะคุย เรื่องก็
น่ะ มันคือรอแล้วว่า
เห็นแล้วตัวนึง
อึ่งบ่ โอ้ยได้อีกแล้วนะใช้หยกดูค่ะ โซลีล่ามึงดูเสียงอู้อุ้ยบ่ค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โธ่ได้อึ่งอีกแล้วพี่น้อง
อึ้งได้อึ้ง
ใส่คองเมียนมาโลดบัดนี้ <laughs>
เมียนมันมาได้ปิ้งแล้วบัดนี้นะ เดีๆเด้อ เฮ้อ
มีเคยมีแล้วจัง
เห็นหน้าแล้ว
อวดเหรอวะ
ให้ได้เมื่อให้ลูกเบิ่ง
ปลาคือตัวใหญ่เธอ
ปลาคูนก็มาพี่น้องเอ้ย
นะก็ซอยเขาปีน
มา สบายดีพี่น้อง
ไว้เขาปีน
อัน
มุดจะหล่อยังเบนหดหู
<laughs>
นี่เขาหมดดิ
กูว่าประเทศลาวยังเบนหดหูพี่น้องเอ้ย เสียงดังว้ายเลยได้
มื้อเช้านี่ก็ขึ้นไปสวนปลาคูนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังหวัด เลยขึ้นไป รีวิวที่อยู่ที่อาศัยเพิ่นบ่อนเพิ่นอยู่ใหม่จังหวัด เอฟ ซี ว่าคนบางคนว่าซั่น แอบมาหยอกผู้สาวสะบ่ตัวเองยังเสียโตบ่รอดเว้าใส่พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเรามาเว้าหยอกซื่อๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราบ่ได้คิดจริงจังหยอกกัน
มึงเอาของกูบอกกัน
หยอกกันตามประสาคนอยู่ในบ้านกันเดียวเนาะป้า
เอาไป ฮะ
งานคุยหนึ่งนะ
ว่าพ่อใหญ่หาแหล้วเรามาเว้าหยอกเจ้าสาวอีนั่น
นี่ว่าคุยหนึ่งฮะ
เอาหยอกซื้อ
อันพี่น้องเราว่าอันอัน ผู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็ว่ามาหยอกเจ้าอลีบ่ได้หยอกอลีดอกพี่น้องเอ้ย
เราก็เราก็หยอกปลาคุณซื้อ
เราก็มาเว้าหยอก เราหยอกซื้อประคุณก็นับถือเราเป็นพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นพออีพอแล้วก็หยอก
เออก็เอิ้นอีพ่ออีพ่ออยู่บ่แม่นว่าสิมักสิมาหักดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นเว้าหยอกกันซื่อๆ
นางนางหมายแล้วละมาหยอกเบิ้ง
นี่เราพูดนะบ่ได้เห็นเลยคือกิโล
แต่ท่านเจอคุณไหมคะโอ้
อืม
เขาคูณนี่สิบ่มุ่งสู้แล้ว ไม่ที่หลอกก็เป็น
หันหน้ามาดูป้า แค่พูดจักบาทนี่ เออเพิ่นน่ะเว้าหยอกกันซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยได้สิเข้าใจผิดเนาะเห็นคลิปมื้อเช้านี่ แม่นว่าสิไปจริงไปจังดอกเห็นสาวซุยไปถ่ายคลิปแล้วย่างมาส่องเบิ่งเฮือนหลังหนักก็ถูกปิดตายมาหลายปีแล้วเนาะ หลายปีหลายเดือนแหละ
บ่ได้พงได้ฟันที่ไม่ครับ
เราก็เลยมาเบิ่ง
มาไขแล้วกัน ม่านปะคุณไปอยู่อาศัยไปไขเบิ่งแล้วก็เราก็ยังมาส่องเบิ่งว่าในเฮือน
บ่ได้ถึงเลขถึงเบอร์บ่ได้หั่น
มาส่องเบิ่งว่าในเฮือนในซ่านมันเป็นจังใดหั่นนะพี่น้องเราก็บ่เคยเห็นข้างในเฮือนจักเทื่อ
อืม ฟันกับบักลงไปเห็นมุกนอนอยู่ในขาง ในขางแจ้เฮือน
บ่แม่นว่าฮักบ่มักดอกพี่น้องเอ้ยหยอกซื่อๆ
มันก็กระต่ายขนาด ไม่ทราบว่า
บ่คิดเลิกกะสร้างพี่น้องเอ้ย
ว่าคือโ
แล้วว่าหยอกคือพี่น้องเอ้ยแล้วค่อยหยอก
เจ้าก็หาควายมาตีมันอุ่น
ปากกระห้อง
อึ่งบ่
โบพี่รอ อึ่งบ่ท่านเห็นเนี่ย
มันอะมันมันมันหายดอนละโตบ่ซั่นน่ะ
บ่มา จ้า
เออ
เจ้าท่านได้ประโตบ่
ป้าคนคุดเลย
บ่
ไปได้
ฮะ
ให้คุดอีก
คุณ คุณครับ
จักคนนี่สองสี่หกเจ็ดคนเนาะ
มันยินดีเสียงเก่งอืม เสียงเองขึ้นใส่อัน
เนี่ยเงิงนี่ก็ปุ้ยเก่งขนาด
เราขุดบริยุทธ์ด้วยฮะ
อันนี้พอแม่นเสือ
<laughs>
โอ้ยจะแม่นมานแบบนี้ผ่าน แล้วว่าซับอื่นสะดอกดอนตึงๆไม่ว่าแม่นเสือผ่าการ
อุกอ่าง
เอามาได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าถึงอึ่งบ่
เออว่าอึกแล้วเออแน่นตึงโลด เยี่ยมดอนตึกโลด
แล้วแบบเสียถือลังมันบ่
เออ
ลังอึ่งยังสิมาแข่งเธอจะดอนตึง
แต่ว่าอึ่งใหญ่อึ่งแม่มัน
สิโพดดอก อึ่งเล็กบ่
ดอนนวมๆเฮ้ย
อืม
นวม
จะได้จะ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 ถือยังไงป้ามากินกับเขา
ซื้อแจว
กับยังแน่
กับเขา
เมื่อเถอะนะ
เออเบิร์ตนั่นแหละ
<laughs> มึงมาโหดเถอะวะ
ของแนวมันยังเงื้องว่าถือเอาแจวเด้อค่ะว่า
เต็งสิเต็งมีปิ้งซีนแล้วสิวะ
ก็ว่ามันยังเงื้องสิได้ของกินนี่แล้วถือเอาแต่แจวแล้ว
ได้อยู่ยายเงิงก็ได้ของกินจะได้ปิ้งซีนนะบ่ยาย
โอ้ยมีพูดกินบ่ได้จ้ะ
<laughs> นี่คุณก็จำแจ่วรู้แล้วกันว่ากินบ่ได้
เออ แจวกับกิโลนี้
ได้จักโตละใจ
จำเสียกิโล
ก็หนามีได้แบบนี้เนาะ
อืม
ไม่ใช่เนาะ
อืม
จ้ามือมีเนาะเฮ้ย
อืม
ยามได้ยามกินหลายมอวะ
น่ะโว้ย
มาปีนี้บ่หายดอก
เหนื่อยเด้
อ้าว นี่เขียนบางนาวอีกต่างหาก
เอา
มันไม่ได้ค้าขายค้าคุด
เอาโลดแล้วค่ะ
เอาขาขาก็ดิ
เอาว่า มันยังไง
ไปก่อนละซามพี่น้องอีนางจอยจอย ได้ฮอดหาซิบหรือบ่ หาสิบหกสิบก็ยังบ่ได้อยู่บ่
สิบสาวยังบ่พอบ่
อืมแล้วจะเอาเสียมาเกาะหาตูบโลด <laughs>
ตามกันอีกสิบ่
เห็น เออ จะได้เขียนบางนาวติใจ เอาไปปิ้งไปต้มใส่กันก็ได้ปิ้งก็แซ่บ เอาหลดนะ ฮะพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งรอรุ่นต่อไปนะว่าสิได้หรือบ่เพาะกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
พูดกันนี่แล้ว